ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการนิติศาสตร์อิสลามทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ กลับมาพบกับพี่น้องในเวลาดีๆแบบนี้นะครับพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการปฏิบัติฮัจญ์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นฮัจญ์ครั้งแรกและก็ครั้งสุดท้ายของท่านนบี นะนั่นหมายความว่าท่านนบีนั้นทำฮัจญ์เพียงแค่หนึ่งครั้ง ใน ช่วงชีวิตของท่านนะครับซึ่งถ้าเป็นอุมเราะห์เนี่ยก็มากกว่านั้น นะเพราะก่อนหน้านี้ท่านนบีก็มี มีช่วงเวลาที่เดินทางไปทำอุมเราะห์ก่อนหน้านี้ด้วยแต่ฮัจญ์นี่ก็คือเป็น ปีสุดท้ายแล้วนะครับเรียกว่าฮัจญะตุลวะดาพอหลังจากเสร็จสิ้นฮัจญ์ครั้งนี้เนี่ย ก็อีกไม่กี่เดือนท่านนบีก็วะฟาตเสียชีวิต นะแล้วก็ หลังจากเดินทางกลับมาเนี่ยท่านนบีก็ ป่วยล้มป่วยลงนะครับก็เลยเรียกฮัจญ์ครั้งนี้ว่าเป็นฮัจญ์อำลา ซึ่งเนื้อหาของ ของฮัจญ์เนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับขออนุญาตนะครับผมซึ่งเนื้อหาของฮัจญ์นั้นเนี่ย แน่นอนนะครับเรื่องของเอ่อการปฏิบัติในรายละเอียดเนี่ย ก็จะไล่ให้พี่น้องฟังเลยนะไล่เรื่องราวต่างๆตั้งแต่วันแรกที่เดินทางออกมา จนกระทั่งถึงมาถึงวันสำคัญมากๆก็คือวันวูกูฟ ตรงกับวันที่เก้าเดือนซุลฮิจญะห์ นะครับตรงกับวันที่เก้า เดือนซุลฮิจญะห์ นะซึ่งถามว่าตอนที่เราทำการวูกูฟเนี่ยวูกูฟแปลว่าการหยุดพักพี่น้อง วะกอฟเนี่ยแปลว่าอะไรหยุด นะหรือไอ้วะกัฟที่บ้านเราเนี่ยแปลว่าอะไร การทำให้ทรัพย์สินนั้นมันหยุดคำว่าหยุดตรงนี้ก็คือหยุดที่จะมีการซื้อขาย หยุดที่จะมีการให้ หยุดที่จะมีการเป็นมรดก ก็คือเป็นเรื่องของการ ให้เป็นฟีซาบีลิลลาห์ไปเช่นมัสยิดเนี่ย ขายได้ไหมสุเราขายไม่ได้พี่น้อง นะยันกียามะห์เลย นะครับอันนี้เล่าให้พี่น้องกันเข้าไว้ที่ว่าวะกอฟเนี่ยนะ วูกูฟ คำเดียวกันเนี่ยพี่น้องวะกอฟาแปลว่าหยุด วูกูฟก็คือการพำนัก อยู่ที่ตำบลอารอฟะห์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็น แก่นของอิบาดะห์ฮัจญ์เลยเพราะว่านบีได้พูดว่าอัลฮัจญุอารอฟะห์ การทำฮัจญ์ก็คือการวูกูฟที่อารอฟะห์นี่แหละ ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้วูกูฟที่อารอฟะห์ฮัจญ์ครั้งนั้นใช้ไม่ได้เรียกว่า ฮัจญ์บาฮัจญ์ฮัจญ์ที่ใช้ไม่ได้ นะต้องทำใหม่ ต้องทำใหม่ใช้ไม่ได้เลยเพราะทิ้งรุกล ต่อมาพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับตอนที่หยุดพำนักอยู่เนี่ยนะก็คือตั้งแต่บ่ายจนกระทั่งถึงตะวันตกดินเนี่ยท่านนบีทำอะไรล่ะ ในช่วงหลังจากบ่ายเป็นต้นมาเนี่ยนบีก็จะทำการคุตบะห์ นะให้แก่บรรดา ซอฮาบะห์ที่อยู่ในตรงนั้นเนี่ยซึ่งมีเป็นแสนนะพี่น้องครับเป็นแสนคนนะนบีก็พูดมาหลายเรื่องแล้วผมนำเสนอไปแล้วมันก็มีอยู่อันนึงนะ ที่อยู่ในคุตบะห์เนี่ย ที่บอกว่า ฟัตตะกุลลอฮะฟินนิซาอี นะฟัตตะกุลลอฮะฟินนิซาอีดังนั้นจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในเรื่องสตรี หน้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนท้ายนะเอาตอนท้ายเลย ดังนั้นจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในเรื่องราวของสตรี แท้จริงแล้วพวกท่านเนี่ยรับนาง รับนางมาด้วยอามานะห์แห่งอัลลอฮ์ อามานะห์ก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบพี่น้อง ที่ต้องดูแลภรรยา ไม่ใช่นำมาแล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างๆเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ไม่เอานะหากินเองเนี่ยเราต้องเป็นคนให้นาฟะกอแก่ภรรยา ไม่ใช่หากินเองพี่น้องนะไม่งั้นใครเขาอยู่กับย่อกับอยู่กับย่อเข้าไป ถ้าเอามาแล้ว ทิ้งทิ้งขว้างๆให้เขาอยู่กับย่อ แต่ถ้าเมื่อรับอามานะห์มาแล้วมาเป็นภรรยาเขาแล้วเนี่ยเขาหมดอามานะห์จากคุณพ่อเขาแล้วพี่น้องพ่อเขาไม่ต้องจ่ายแล้ว ก็มันเป็นอามานะห์ของเราที่จะต้องรักษาไว้ และพวกท่านจงทำให้เอาและพวกท่านก็ทำให้อวัยวะพึงสงวนของนางนั้นเป็นที่ฮาลาล คือเมื่อก่อนมันฮารอมใช่ไหมล่ะ พอแต่งงานแล้วก็เป็นที่ฮาลาลแก่พวกท่านด้วยถ้อยคำแห่งอัลลอฮ์ หรือคำสั่งของพระองค์คือการแต่งงานนั่นเองอ่ะอีกหน้าหนึ่งนะหนึ่งหกสองตอนบนเลยฮะ และถือเป็นสิทธิ ของพวกท่านเหนือบรรดาภรรยาทั้งหลายซึ่งนางได้สงวนไว้ คือ การที่นางต้องห้ามไม่ให้ผู้อื่นเข้าบ้านของท่าน หมายความว่าบ้านที่อยู่เนี่ยเป็นที่พักของ ใครเป็นคนเจ้าของล่ะคุณสามีใช่ไหมล่ะ ภรรยาจะให้คนนู้นคนนี้พาผู้ชายอื่นเข้ามาที่บ้านไม่ได้ ถ้าเพื่อนมาหาเนี่ย ก็เข้าไม่ได้เพราะมันอยู่สองต่อสองในบ้านเนี่ยไม่ได้เลยพี่น้องอันตรายนะ ก็ต้องให้กลับไป หรือให้เขามาตอนที่สามีอยู่ เพราะบางครั้งก็ไม่ได้คิดร้ายหรอกแต่มันก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสื่อมเสียที่เกิดขึ้นเพราะคนเราเนี่ยพี่น้อง นะไอ้เรื่องไม่ดีบางทีมันโลดแล่นนะ นั้นตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก่อนอย่าให้มันเกิดขึ้นแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีคิดร้ายอะไรนะครับ นะนบีจึงบอกเลยว่า นางเนี่ยห้ามนะที่จะพาคนอื่นเข้าบ้านของท่าน ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องขออนุญาต อาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงแต่ผู้ชายเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว หากพวกนางทำเรื่องดังกล่าวก็จงเฆี่ยนพวกนางด้วยการเฆี่ยนที่ไม่รุนแรงพอพูดถึงเฆี่ยนแล้วก็เดี๋ยวพี่น้องตกใจอีก อิสลามอนุญาตให้ ให้ลงโทษภรรยาได้แต่ต้องไม่เกิดบาดแผล และก็ไม่รุนแรงเป็นการ ในเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นแหละเพราะว่าใน ใน ในตำรับตำราที่เขียนเอาไว้เนี่ยเขาบอกใช้ไม้สีวากพี่น้องครับไม้สีวากเนี่ยไม้ไม้ที่ตีฟันเนี่ยนะแคะฟันเนี่ยแปรงฟันเนี่ย แค่นี้ประมาณ หนึ่งที่ใส่กระเป๋าเสื้อได้นะนั่นแหละตีแค่นั้นแหละหรือใช้เสื้อตีเสื้อที่เป็นชุดยาวเนี่ยตีแต่ห้ามมัดนะถ้ามัดมันเป็นปมเดี๋ยวเจ็บเอาผ้าเนี่ยตีไปให้รู้ว่าเราเนี่ยแสดงเราเป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจ เป็นสัญลักษณ์เท่านั้นแหละไม่ได้ตีเอาแบบ เอาอะไรนะเอาแบบ เอาเป็นเอาตายไม่ใช่ เข้าใจนะ อ่าและเป็นสิทธิ์ของภรรยาทั้งหลายที่พึงมีต่อพวกท่าน คือการที่ท่านนั้นจะต้อง จ่ายค่าเลี้ยงดูให้แก่นาง นะในเมื่อนางเนี่ยทำปฏิบัติหน้าที่ดูแลอย่างดีแล้ว นางก็ไม่ได้ทำงานเพราะนางอยู่บ้านใช่ไหม อยู่บ้านของท่านดูแลทรัพย์ของท่านดูแลลูกเราก็ต้องไปหาริสกีมาแล้วก็มาจ่ายนะฟะกอให้แก่นาง และต้องให้เสื้อผ้าแก่พวกนางด้วยดีและแท้จริงฉันได้มอบเอาไว้ นี่เรื่องหนึ่งแล้วนะ ให้พวกท่านถึงคำสอนที่จะไม่ทำให้พวกท่านหลงทางอีกถ้าพวกท่านได้ยึดมั่นกับมัน นั่นก็คือคัมภีร์ของอัลลอฮ์กุรอานนั่นเองพี่น้อง กุรอาน นะกุรอานไม่ได้มีเอาไว้เป็นเครื่องประดับนะครับ บางคนพี่น้องสะสมกุรอานที่สวยเต็มเลยเอาไว้ในบ้าน แต่อ่านไหมไม่เคยอ่าน กุรอานไม่ได้เอามาเป็นพิธีกรรมพี่น้องแต่ใช้ให้เป็นอิบาดะห์เป็นติลาวะห์อ่านแล้วทำยังไงที่จะได้ทางนำจากอัลกุรอานก็ต้องศึกษาหาความ รู้จากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานด้วย นะ ดูซิตัฟซีรตรงนี้เขาว่ายังไงกุรอานตรงนี้ว่ายังไงเราจะได้ประโยชน์จากอัลกุรอานอ่านนี่ก็ได้บุญแล้ว แต่ถ้าอยากได้ได้ความรู้ความเข้าใจก็ต้องศึกษาหาความหมายด้วย และพวกท่านทุกคนจะถูกสอบสวนเกี่ยวกับฉันเกี่ยวกับหน้าที่ของการเป็นศาสนทูตของฉันดังนั้นพวกท่านจึงตอบจะตอบว่าอย่างไรบรรดาซอฮาบะห์ก็ตอบว่า พวกเราขอเป็นพยาน นะพวกเรานั้น ขอเป็นพยานกอลูนัชฮะดุอันนะกะกอดบะบัลลักตะริซาลาติร็อบบิก ฉันเนี่ยขอเป็นพยานว่าบรรดาซอฮาบะห์บอก แท้จริงท่านโอ้รอซูลุลลอฮ์ ได้เผยแผ่ สารแห่งพระเจ้าของท่าน นะ เสร็จแล้วว่าไง วะอัดดัยตะวะนะซะฮตะ และท่านก็ได้ทำหน้าที่ที่ได้รับความไว้วางใจ และท่านก็ได้นะซีฮะห์ นะซีฮะห์ตรงนี้ก็แปลว่าการตักเตือนให้โอวาท นะ และก็ในความประสงค์ที่เป็นความดีด้วยคือการเตือนเนี่ยพี่น้องต้องเนียดดีด้วยนะ ไม่ใช่เตือนเอาเท่ เข้าใจไหมว่าเราจะเตือนคนเนี่ยบางทีมีเหมือนกัน เตือนให้คนขายหน้าเตือนให้เท่ แต่ถ้าเตือนดีๆก็คือเตือนด้วยความบริสุทธิ์ใจคือ มีจุดมุ่งหมายที่ดี แก่ประชาชาติของท่านและท่านได้ ทำสิ่งที่เป็นภารกิจเหนือตัวท่านแล้ว นะ วะอัดดัยตะวะนะซะฮตะลิอุมมะติกะวะกอฎอยตะลลซีอะลัยกะฟะกาลบิอิสบะติบะอิฮิซับบาบิ ยัรซับบาบะติยัรฟะอูฮาอิลัสสมาอิ จากนั้นท่านนบีก็ได้ยกนิ้วชี้ ของท่านสู่ท้องฟ้า นะชี้ไปที่ท้องฟ้าก่อน วะยัลกูตูฮาอิลันนาสแล้วก็ชี้ไปยังผู้คนทั้งหลาย เสร็จแล้วเป็นไงครับซับบาบาแปลว่าอะไรนิ้วชี้นะ อัลลอฮุมมัชฮัดอัลลอฮุมมัชฮัดซะลาสะมารอต เสร็จแล้วนบีก็กล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลแห่งฉัน ขอทรงเป็นพยานด้วยเถิด โอ้พระผู้อภิบาลแห่งฉันขอทรงเป็นพยานด้วยเถิด ท่านกล่าวทั้งหมดพี่น้องซะลาสะมารอติน ทั้งหมดสามครั้ง หะดีษซอฮีฮ์มุสลิม นะหะดีษนี้นะเป็นหะดีษซอฮีฮ์มุสลิม เลขหะดีษก็คือหนึ่งสองหนึ่งแปดจะเห็นว่าคุตบะห์ของท่านรอซูลในวันอาราฟะห์นั้นเนี่ยสั้นกระชับและได้ใจความ ดังนั้นท่านซาลิมบินอับดิลลาห์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุม จึงกล่าวว่า ถ้าหากพวกท่าน ต้องการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลในวันนี้เนี่ยพวกท่านก็จงคุตบะห์ให้สั้น เออไม่ใช่เอาซะยาวยืดยาวเลย เนื้ออะไรนะน้ำไหลไฟดับไม่ใช่ คุตบะห์ตรงนี้ก็คือให้กระชับ ให้สั้นก็จะตรงกับแบบอย่างที่นบีได้คุตบะห์พี่น้องเห็นด้วยไหมก็ไม่ได้ยาวอะไรแต่ที่ที่ผมพูดยาวเนี่ยผมอธิบายเพิ่มนะแต่ที่แนวของนบีเนี่ยกระชับ แล้วก็รีบบูกุบหลังจากนั้นก็คือให้หยุด ทำการซิกรทำการดุอา นะซึ่งคำพูดนี้เนี่ยได้รับการยืนยันสนับสนุนจากบิดาของท่านที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์บินอุมัร นะซาเลมเป็นลูกใคร เป็นหลานท่านอุมัร ซาเลมเป็นหลานท่านอุมัรเป็นลูกของอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา เนี่ยแล้วก็ ยังถูกระบุเอาไว้ในหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีด้วยพี่น้องครับเลขที่หนึ่งหกหกสาม นะ มาดูต่อในหนึ่งหกสามหน้าที่หนึ่งหกสามบอกว่าในรายงานอื่นระบุว่าแล้วผู้คนก็ตอบว่านัชฮะดู อันนะกะกอดบาลักตะวะอัดดัยตะวะนะซะฮตะ ในรายงานอื่นฟีริวายะห์ยังมีรายงานอื่นที่กล่าวว่าผู้คนทั้งหลายตอบ ตอบอะไรตอบหลังจากที่นบีได้กล่าวเอาไว้ว่า เราขอเป็นพยานว่านัชฮะดูอันนะกะกอดบาลักตะแท้จริงท่านได้เผยแพร่สารแห่งพระเจ้าของท่าน นะ วะอัดดัยตะวะนะซะฮตะและท่านได้ทำหน้าที่ได้รับอามานะห์มาเรียบร้อยแล้วและท่านก็ได้ทำการนะซีฮะห์แก่ประชาชาติของท่านแล้ว สามเจ็ดหนึ่งที่เป็นวงเล็บอธิบายว่าด้วยเหตุนี้เหล่าซอฮาบะห์เช่นอาลีต่างก็ได้ทำหน้าที่ ที่บอกต่อเนื้อหาของคุตบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อๆกันไปยังผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ทั้งหลาย ทั้งที่อาราฟะห์และมีนา คือคำว่าบาละบาลักตาเนี่ย ที่แปลว่า ทำให้มันลุถึงเนี่ยพี่น้อง คือเวลาที่เราพูดเรื่องศาสนาแล้วไปไม่ถึงเนี่ยมันก็ไม่บรรลุมันก็ไม่บรรลุถึงใช่ไหม เอ่อวิธีการ ทำให้ เนื้อหาศาสนาหรือว่าเนื้อหาความรู้เนี่ยไปถึงก็คือการสอนการบอกต่อ ไม่ใช่ว่าพอได้ความรู้มาแล้วเก็บไว้ในพุงหมดพี่น้องแล้วก็กลับมานะเนี่ยเรียนจบแล้ว แต่ไม่สอนไม่บอก เฉยนิ่ง อันนี้เป็นการทำให้ศาสนาเนี่ยเป็นไงครับไม่มีการบอกต่อ อามานะห์ของคนที่เรียนศาสนาก็คือการสอนศาสนาพี่น้อง นะไอ้วันที่เราขึ้นเครื่องบินไปเนี่ย เขาก็ยัดเงินให้เราใช่ไหมเพราะรู้ว่าเราไปเรียนศาสนา ทุกคนมีความหวังอยากจะให้คนคนนี้กลับมาทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์สอนศาสนาพอจบกลับมาแล้วเงียบกริบเลยพี่น้อง นะ ไม่รู้ไปทำอะไร อันนี้ ถือว่า ยัง ขาดตกบกพร่องถึงอามานะห์ ที่ได้รับ นะดังนั้นเมื่อเรียนศาสนา ต้องสอนด้วยนะครับไม่เหมือนอาชีพอื่นนะ อาชีพอื่นเป็นจบสถาปนิกมาจะไปขายบะหมี่ นะ หรือจะไปขายเปิดร้านเบเกอรี่อันนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน นะบางคนเรียนอีกอย่างนึงทำงานอีกอย่างนึงแต่ถ้าเรียนศาสนาแล้วไปทำอีกอย่างนึงโดยที่ไม่สอนเลยเนี่ย เท่ากับท่านได้ ตัดนะเขาเรียกตัดอะไรตัด หน้าที่ที่จะต้องพึงปฏิบัติคือการ ทำให้ศาสนาเนี่ยไปถึงผู้คนทั้งหลาย นะวิธีของมันก็คือการสอนหรือจะเขียนหนังสือก็ได้ บางคนเนี่ยนะอาจจะพูดไม่เก่งแต่ชอบเขียนก็เขียนหนังสือ นะครับเขียนหนังสือหรือบางคนแปลบทความต่างๆที่เป็นภาษาอาหรับมาเป็นภาษาไทยนี่ก็ได้ นะไม่โทรบ่อยใจเพิ่งโทรเดี๋ยวเสร็จรายการโทรครับนะอ่ะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายท่านอาลีทำหน้าที่ บอกเนื้อหาคุตบะห์ท่านจดจำคุตบะห์ที่นบีบอกก็เอาไปบอกคนที่อะไรที่อยู่ไกลๆอ่า ตับลีกก็คือเอาไปบอก นะครับ เอ่อมุสนัดอิหม่ามอะห์มัดเลขที่หนึ่งศูนย์หกหกสี่ญามิอะห์ ของอิหม่ามติรมีซีเลขที่แปดแปดสาม ฮัสซันซะฮีฮ์นะครับสุนันอบีดาวูดเลขที่หนึ่งเก้าสี่เก้า อัสซีเราะห์อันนบะวียะห์ ของอิบนุกะซีรเล่มที่สี่หน้าที่สามร้อยสี่สิบสองอ่านี่คือแหล่งที่มานะ อ่าเขาก็จะมีการอ้างอิงพี่น้อง นะนี่เรียกว่าทางวิชาการ ต่อมาเนี่ยอาซานอิกอมะห์และก็ศอลาห์ อาซานอิกอมะห์แล้วก็ศอลาห์ หลังจากที่ท่านคุตบะห์เสร็จแล้วพี่น้อง นะหลังจากที่ท่านคุตบะห์เสร็จแล้วทำยังไงอ่ะ ก็ทำการ ให้บิลาลเนี่ยทำการอาซานแล้วก็อิกอมะห์ ด้วยเสียงดัง นะเวลาอาซานกับอิกอมะห์เนี่ย ก็ต้องเป็นเสียงดัง และท่านก็ละหมาดซุฮรแสดงว่าคุตบะห์ก่อน อันนี้ไม่ใช่วันศุกร์นะ บางคนบอกอาจารย์ละหมาดวันศุกร์ป่ะไม่ใช่ ละหมาดซุฮรละหมาดบ่าย หลังจากนั้นก็อิกอมะห์อีกครั้งแล้วก็ละหมาดอาซัรโดยเป็นการย่อรวม แสดงว่าเป็นย้ำอะไร ย้ำตักดีมแปลว่าเอาเวลาหลังมารวมเวลาหน้าเพื่อให้เวลาอาซัรเป็นต้นไปก็ไม่ต้องละหมาดแล้วดูอาอย่างเดียว ขอดูอายาวๆเพราะเป็นช่วงเวลาที่ดูอามุสตะยับ อันนะวะวีอิหม่ามนะวะวีได้กล่าวว่า ประชาชาติมุสลิมเนี่ยได้มีมติเป็นเอกฉันท์ว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและซอฮาบะห์ของท่านได้ละหมาดซุฮรและอาซัรที่อารอฟะห์ ด้วยการย่อรวม พอไปเปิดตำรับตำราต่างๆดูแล้วเนี่ยว่าท่านนบีละหมาดอย่างไรในขณะที่ อูกูฟที่อารอฟะห์ นะคือมันเริ่มเดินทางแต่ซุโบฮ์ที่มีนาถูกไหมล่ะ แล้วก็เดินทางมาอยู่ที่ที่อะไร ที่ อารอฟะห์ นะแต่นบีเนี่ยจะเดินทางเข้ามา คือมาหยุดพักก่อน และนบีก็จะเดินทางเข้าอารอฟะห์ ช่วงบ่าย นะ เสร็จแล้วก็ทำการคุตบะห์เลยพอคุตบะห์เสร็จก็อาซานอิกอมะห์แล้วก็ละหมาดซุฮรย่อสองรอกอะห์เสร็จแล้วก็อิกอมะห์อีกครั้งหนึ่งก็ละหมาดอาซัร นะ ดังนั้นเนี่ย อิหม่ามนะวะวีก็เลยบอกว่าเป็นมติเอกฉันท์นะ ว่านบีปฏิบัติแบบนี้ โดยการย่อรวม แต่พวกเขาเพียงแค่เห็นขัดแย้งกันถึงสาเหตุนั้นว่าเพราะอะไร บางส่วนก็เห็นว่าสาเหตุของการย่อและการรวมณตรงนี้นั้นเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจฮัจญ์แปลว่าเป็นมนาสิกุลฮัจญ์เป็น เป็นการปฏิบัติเหมือนตะวาฟเจ็ดรอบนี่แหละ บางคนถามทำไมต้องตะวาฟเจ็ดรอบก็เป็นเป็นรูปแบบของที่นบีที่ที่ศาสนาบัญญัติเอาไว้ อ่าทำไมต้องละหมาดซุฮรสี่รอกอัตรูปแบบไง เป็นมนาสิกเป็นรูปแบบ เป็นพิธีกรรมฮัจญ์ ที่นบีละหมาดเนี่ยย่อรวมเนี่ย เป็นมนาสิกุลฮัจญ์ นี่คือความเห็นของอิหมัมมัซฮับฮานาฟีและสหายของบางส่วนของมัซฮับชาฟีอี แต่ส่วนใหญ่ของสหายชาฟีเห็นว่าสาเหตุ นั่นก็คือ อัสซะฟัรการเดินทาง ที่ย่อรวมก็เพราะเดินทาง ในความหมายที่ว่าการย่อรวมในนี้เนี่ยเพราะเฉพาะคนเดินทางเท่านั้นไม่ใช่ชาวมักกะก็ไปแยกอีกว่าคนที่เป็นชาวมักกะก็ไม่ได้ย่อรวมกันนี้ก็ต้องไปไปตีความกันแล้วว่าที่สาเหตุ พอเดินทางเนี่ยท่านเข้าสู่เงื่อนไขของคนที่ย่อรวมได้ไหม เช่นระยะทางการพำนักที่เกินกว่าสี่วันหรือไม่ อ่าอันนี้ก็จะเป็น เป็นการวินิจฉัยแล้วว่าเข้าเข้าอะไรนะ ว่าได้รับ การผ่อนผันเรื่องนี้ไหมเพราะการย่อรวมเรื่องละหมาดเนี่ย มันเป็นละหมาดในสภาพพิเศษนะไม่ใช่ปกติปกติเราต้องละหมาดตรงเวลาแล้วก็ ครบสี่รอกอะห์ แต่เมื่อไหร่ที่เดินทางเนี่ยซะฟัรเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะย่อรวมได้ แต่ส่วนหนึ่งของมัซฮับของของอุลามะก็บอกเลยว่ามันเป็นมนาสิกุลฮัจญ์ดังนั้นจะมักกะจะไม่ได้เดินทางหรือจะเดินมาไม่เกี่ยวก็ทำตามนี้แหละ และส่วนใหญ่ก็เดินทางนั่นแหละเพราะไม่มีใครบ้านอยู่ที่อาราฟาตเนี่ย ใช่ไหมก็เดินทางมาเนี่ยแต่เดินทางมาจากมักกะ แต่มักกะมันได้ระยะเวลาระยะทางหรือเปล่าล่ะ ถ้าไปมองว่าเป็นการเป็นมนาสิกุลฮัจญ์เป็นหนึ่งในพิธีการของการทำฮัจญ์เนี่ยจบเลย จบเลยพี่น้องไม่ต้องไปนั่งดูแล้วว่ากี่ระยะทางได้ไหม นะอยู่มากี่วันแล้วตาม ตามอะไรตามอุลามะที่วินิจฉัยเรื่องของเงื่อนไขของการเดินทาง นั่นก็มีทั้งสองแบบนั้นสบายสุดก็มานาซิกุลฮัจญ์จบทำตามนบี นะ ดูชะรอซอฮีฮ์มุสลิมของอิหม่ามนะวะวีนะครับเล่มที่แปดหน้าที่หนึ่งห้าแปด ต่อมา เริ่มวุกูฟละ เริ่มวุกูฟละ หลังจากนั้นท่านก็รีบขึ้นอูฐเข้าไปสู่ที่วุกูฟและก็หยุดอูฐอยู่ข้างๆหินใหญ่ เรียกว่าอัสซอครอ ที่เชิงภูเขาญะบัรเราะห์มะห์ พี่น้องรู้จักญะบัรเราะห์มะห์ไหม นั่นแหละเชิงหินตรงนั้นแหละ อ่า หนึ่งสามเจ็ดสามบอกว่าอันนาวีได้กล่าวว่านี่คือที่วุกูฟที่ถูกสนับสนุนให้วุกูฟตรงนี้ ตรงนั้นน่ะแหละที่มันหินอยู่แล้วก็ขึ้นบนขึ้นไปก็เป็นญะบัรเราะห์มะห์ก็จะมีเสาอยู่ข้างบน แต่อย่าไปต้องไปทำอะไรกับเสาเขานะบางคนเนี่ยเป็นรูปเอาเขียนชื่อเลอะเทอะไปหมด บางคนก็ไปตะโกนชื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เอามาจากไหน ไม่มีอะไรพี่น้องอันนั้นเป็นเขตบอก นะ อิหม่ามนะวะวีบอกอันนี้แหละคือที่ที่ถ้าหากว่าเลือกได้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เริ่มบุกูฟของท่านนบีแต่ว่าก็มีปัญหาเรามันคนเป็นล้านกี่ล้านคนจะไปอยู่ที่เดียวกันมันก็ไม่ได้พี่น้องก็กระจายกันไปทางการก็จัดเต็นท์ไว้ให้ก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่าถามว่านบีวุกูฟตรงไหนนบีวุกูฟตรงเชิงเขาญะบัรเราะห์มะห์ ซึ่งอยู่กลางทุ่งอาราฟะห์เลย ไม่ใช่ บนเขา ไม่ใช่บนเขานะ คืออยู่อยู่อะไรอยู่ตรงเชิงเขา ตามที่หลายๆคนเข้าใจผิดว่าตรงขึ้นไปบนภูเขาไม่ใช่ อยู่ตรงเชิงเขา ต่อมาท่านให้ผู้คนเนี่ยเดินเท้า อยู่ข้างข้างหน้าท่าน ท่านให้ผู้คนเนี่ยเดินเท้าอยู่ข้างหน้าท่านและท่านก็หันหน้าไปยังกิบละห์ขณะวุกูฟ นะครับท่านวุกูฟอยู่ตลอด ด้วยการกล่าวดุอาที่มากมายพร้อมกับยกมือทั้งสอง พร้อมกับยกมือทั้งสอง จนกระทั่งตะวันตกดินเลยนี่พี่น้องนบียืนดอเนี่ยนะยืนขอดุอาเนี่ยยาวจนกระทั่งตะวันตกดินเลย อ่าก็เริ่มตั้งแต่ บ่ายๆเป็นต้นไปเลยนะครับหลังจากเสร็จสิ้นนะ อ่า จนกระทั่งตะวันตกดินและแสงสีเหลืองหมดไป หน่อยนึง <laughs> มีเขียนว่าหน่อยนึง กล่าวคือก็ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านั่นแหละ เข้าเข้าเวลามักริบ แล้วท่านก็บอกว่า วะกอฟตุ ฮาฮุนะวะอาราฟะตุกุลลุฮาเมากิฟ ไม่จำเป็นนะต้องไปตรงนั้นอย่างเดียวเนี่ยนบีบอกว่าฉันได้วุกุฟที่นี่แต่ถ้าว่าเขตอาราฟาเนี่ยก็สามารถวุกุฟได้ทุกที่แหละขอให้อยู่ในเขตอาราฟา ใช่ไหม ก็ขอให้อยู่ในเขตอาราฟาตรงไหนก็ได้ที่อยู่ในเขตอาราฟาวุกุฟได้หมดไม่จำเป็นต้องมาอยู่ตรงเชิงเขายะบัรเราะห์มะเท่านั้น นะ เพราะไม่งั้นยุ่งพี่น้องคนเป็นล้านไปอยู่ตรงนั้นแออัดดิก็กระจายไปอยู่ตรงไหนก็ได้ที่นับว่าเป็นเขตอาราฟะจะอยู่ริมอยู่กลางอยู่ข้างอยู่ขอบว่ากันไปแต่ขอให้อยู่ตรงเขตอาราฟะแล้วกัน นะอันนี้อยู่ในชะรอซอฮีฮ์มุสลิมเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแล้วก็สุนันอบีดาวุดเลขที่หนึ่งเก้าสองศูนย์อ่ะหมดเวลาพี่น้องผู้มีมาทั้งหลายครับก็นี่คือรายละเอียดต่างๆพี่น้องจะได้เห็นตัวบทหลักฐานได้เห็น สิ่งที่อุลามะนั้นอธิบายด้วยนะแล้วก็ทำความเข้าใจกันไปกับนิติศาสตร์อิสลามอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้จากลาเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์